Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย พัฟเค้กสอดไส้ครีมนมฮอกไกโด ตรายูโร โซฟี Cooling Fresh Natural ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์
กลับเข้าสู่เกมสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับ กับ Hollywood Game Night Thailand และที่สำคัญครับใกล้จะได้ทราบแล้วนะครับ ว่าหัวหน้าทีมคนไหนนะฮะจะได้เข้าไปสู่รอบแจ็คพอตเพื่อคว้าเงินรางวัลสูงถึง 100,000 บาท เอาละครับ เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้ว เกมนี้เขาบอกว่าเป็นเกมในตำนาน
เกมในตำนานต้องแบบร้องเป็นอักษรตัว E ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
กับเกมนี้ฮะ เกม E Melody เมื่อกี้นี่ตามมันแค่คะแนนเดียว
ใช่ครับพี่
ครับ ใครเล่นก่อน
ทีมคุณฮอนด้าเยอะกว่า คุณฮอนด้าจะส่งใครมาเป็นคนแรกครับ
พี่ไอซ์ครับ
เฉียบขาด
วันนี้อาจจะยากหน่อยเพราะว่าเราใส่แมสกันด้วยนะฮะจะต้องร้องให้ชัดเราอ่านลูกปากไม่ได้นะฮะเอาละครับพี่ไอซ์พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว 90 วินาที ข้อละ 5 คะแนน เพลงแรกครับ
อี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 
โอ้มันเฉยรู้ได้ไงวะ อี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 
จัดจัดจัดเข้าใจง่าย
เฮ้ย
อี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 
โอมพามาพูด อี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 
ก็หมดดีคะ
เออ
เล่นกันสองคน
อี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 
รู้ว่าเสี่ยงเล่นของสูง
เล่นของสูง อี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 
อ๋อฝนตกที่หน้าต่าง
โอ้ยสุดยอดเลย
อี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 
อยู่นอกสายตานอกสายตา
บูมไม่อยากเล่นหรอ
ไม่อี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 ตาม อีด้วย อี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 
น้ำเต็มแก้ว อีอีอี
คนนั้นเดียวกัน
โอ้ยอะไรยังขนาดนั้น
เฮ้ยถูกคู่
ใกล้แค่ไหนใกล้แค่ไหนคือใกล้
เยอะมากอะไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเดี๋ยวผมกลับบ้านละ
อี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  อีอี
โอ้ย
อี อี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 
ละลายละลาย
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยยาย
ไม่ได้ไงพี่
ขอเชิญคุณฮอนด้านะครับ แล้วก็คุณผมขอมอบของรางวัลพิเศษเลยนะครับกับการที่
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตทีมเราปึงนั่งทำไมเราไปดิ
ไม่เป็นห่วง
เล่นกันอยู่สองคน
ทีมคุณฮอนด้านะครับทำไปทั้งหมดนะฮะ
อันนี้คือซ่อนกลิ่น
10 คำนะฮะ คูณ 5 เป็น 50 คะแนน บวกของเก่า 44 เป็นทั้งหมด 94 คะแนนครับ
เราต้องทำให้ได้ 11 อ่ะ
ผมบอกเลยนะฮะว่าทีมคุณเอต้องร้องแล้วก็ทำให้ได้ 11 เพลงถึงจะชนะครับ อ่ะ เริ่มต้นจากใครดีครับ
ปลาพี่ปอครับผม
เชิญนะ
เดี๋ยวก็ต้องไป
ครับไม่ได้ผ่านนะฮะ
คำแพงคำแพง
โปรโมทโปรโมทนะ
เราเอาเพลงของคนที่มีชีวิตอยู่
เขาก็มีชีวิต
อ๋ออยู่
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มฮะ
อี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 เจ็ดนิด
ใช่
อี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 
ฝากให้เลี้ยงฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยงฮะอะไรวะ
อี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 
ในวันที่ไปขอบคุณที่รักกัน
โอ้ย
นึกไม่ออกเลย
อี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 
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับถูกฮะ
ไปสิ
มาสิฮะคุณเอ๋ เอาไปทำไมเล่าเอาไปทำไมเล่า
อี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 
อย่าเครียดแต่พอไป
ข้ามอะไรวะเพลงนี้ง่ายมาก
อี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 
โอ้โหยากเลย
อะไรอีอีอี เปลี่ยนคนด้วยพี่
ไม่ได้อะ
อี อี
อะไรวะ
ผ่านไหมผ่านผ่านผ่าน
อีอีอี
คู่กัดคู่กัด ไม่ต้องตอบเลย
อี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 
คิดแต่ไม่ถึง
คิดแต่ไม่ถึงฮะ
ไม่ออกไปอ่ะมันชนะ
อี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 
เช็ดน้ำตามีคำว่าน้ำตาฮะ
อีอี
อะไรน้ำตา
บอกตัวเองทุกวันเพลงอะไรวะ อะไรวะชื่อเพลงอะไร
อีอี
คนจาน้ำตา อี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 
ใจหายไปเลยหายไป
ถูกไปหายไปเลยฮะ
อี อีอี
จำเดี๋ยวดีๆ เนี่ยไม่ตอบถูกเลย
เจ้าของค่ายเพลง
ไปปิดค่ายเพลง ผมบอกเลยนะว่า หูผมเพี้ยนตั้งแต่พี่เอแล้ว
ผมขอโทษนะไม่ได้ขอโทษนะผมถามตรงๆเหอะคุณสามารถร้องอีเมโลดี้ได้พังเหมือนกันทุกเพลงได้ยังไงได้พังเหมือนกันทุกเพลงได้ยังไง ทุกเพลงของคุณมีท่านี้อี
แล้วต้องมีท่า
เอ
ผมบอกเลยถ้าคุณเอ๋ไม่ตอบไม่ถูกอาจจะเข้ารอบ
ใช่
ผมไม่น่าตอบถูกเลยจริงๆเนาะ
ต้องได้11ใช่ไหมฮะ ต้องได้11เขาทำไปได้8เพลงครับ คูณ5เป็น40มีของเดิม43รวมเป็น83คะแนน
เชิญคุณเอ๋นะฮะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมคุณเอ๋ คุณเอ๋ครับ ไม่ต้องเสียใจ
ครับ
วันนี้เกมสุดท้ายคุณเป็นคนที่ทำให้รายการเนี่ยสนุกมากคุณมีสปิริตมากนะฮะ เชิญฝากค่ายเพลงที่กำลังจะทำ เชิญชวนบรรดาศิลปินหน้าใหม่
เชิญชวนเข้าค่าย
เน็ตไอดอลต่างๆวัยรุ่นที่กำลังจะเจริญเติบโตขึ้นมา
มีไหมครับ
เข้ามาค่ายคุณหน่อย
มีไหมครับ มีอีกไหมครับ
มี
คำพูดนะครับ
มีครับ
เอาต่อเลย
ผมเชื่อ คุณทำจากหัวใจ
ครับผม
ลองเชิญชวนดูครับ
ครับผม
ว่าค่ายคุณมีอะไรดีบ้างครับ
ครับผมก็คนไหนที่มีความสามารถนะครับร้องเพลงได้หรือว่า
เดี๋ยวร้องเพลงได้ร้องเพลงได้ ต่อ
มีความสามารถร้องเพลงแล้วก็ มีความ entertain มาสมัครที่ผมได้เลย
ที่ค่าย
เศษดินเรคคอร์ด
ขอบคุณมากครับ ไปพักที่บาร์เลยแล้วกันนะฮะที่บาร์เลยฮะ
สุดยอดจริงๆเจ้าของค่ายคนนี้
ครับผม
ดีใจ
เอาละครับ คุณคอนด้าวันนี้คุณเป็นผู้ชนะ
เชิญทางนี้นะฮะ
เอาละครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะไปเล่นรอบแจ็คพอตนะฮะคุณจะต้องเลือกนะฮะดาราจากทั้งสองทีมนะครับ ทีมละคนคุณจะเลือกใครครับผม
เลือกใคร
ฝั่งนี้เลยอ่ะ
ใคร
เอาพี่ไอแล้วกันครับ
พี่ไอ
พี่ไอเมื่อกี้
เขาชอบเขาบอกแล้วเขาชอบคุณไอซ์เชิญทางนี้ฮะคุณไอซ์ครับ
เก่งอ่ะ
เฮ้ย
ไปคนไม่เก่ง
เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วถ้าฝั่งนี้นะฮะ
แซ็คเก่งแซ็ค
โอ้ย
เอาพี่มะตูม
เป็นไงนะคะ
เอาละครับเลือกได้แล้วนะครับเป็นคุณมะตูมแล้วก็คุณไอซ์นะครับ กันเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าคุณฮอนด้านะฮะจะคว้าเงินแสนกลับบ้านไปได้หรือเปล่าสักครู่เดียว
E Melody ก็ผมแพ้เขาไปนะฮะผมใช้เวลาส่วนตัวเนี่ยเยอะไปหน่อยนะฮะ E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  จนพิธีกรเขาต้องห้ามผมพูดนะครับ E นะครับพูดก็พูดว่าชัดอยู่แล้วจะให้ร้องเพลงอีกผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ E E E ตลอดเลยก็คือว่าผมแพ้เขาไปก็ขอให้น้องฮอนด้าคว้าเงินแสนกลับไปบ้านให้ได้ครับผม